ต้นเหตุที่เขาทำแบบนี้ทั้งหมดเพราะประโยชน์ของประเทศของเขาเองฮะ เพราะสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำต่ำแบบไม่มีที่จะไปแล้ว นะครับ สาเหตุมาจากพิมพ์ธนบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน พิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันเช่นกันทำให้ทุกอย่างกำลังแย่ลงนะครับทำให้เขาก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจหารายได้เข้าประเทศทุกวิถีทาง สิ่งหนึ่งที่ต่างจากประเทศไทยคือสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะทรัมป์เนี่ยเขายึดประเทศตัวเองเป็นสำคัญต่างจากนักการเมืองของไทย ที่ยึดตัวเองและพรรคพวกเป็นสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ ผมอยู่นอกสถานที่นะครับมาอยู่ต่างประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสงครามนะครับที่ใกล้เข้ามาทุกทีตกลง นะครับความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับตอนนี้ระหว่าง อิหร่าน นะครับกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา
สหรัฐส่ง F-35 สอยโดรนอิหร่าน รุกประชิดเรือบรรทุกเครื่องบิน โฆษกกองทัพสหรัฐเผยเครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35C ยิงสอยโดรนอิหร่านร่วง หลังบินเข้าหาเรือบรรทุกเครื่องบิน USS อับราฮัมลินคอล์นในลักษณะคุกคาม ขณะที่ทำเนียบขาวประกาศเดินหน้าเจรจานิวเคลียร์สุดสัปดาห์นี้ แต่ย้ำตัวเลือกทางทหารยังอยู่บนโต๊ะเจรจา ทิมฮอว์กินส์โฆษกกองบัญชาการกลางสหรัฐหรือเซนคอม เปิดเผยว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35C ซึ่งทะยานขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบิน USS อับราฮัมลินคอล์นได้ยิงโดรนของอิหร่านตก เพื่อเป็นการป้องกันตนเอง หลังจากโดรนลำดังกล่าว บินรุกรานเข้าหาเรือรบสหรัฐในระยะประชิดในลักษณะคุกคาม ขณะที่เรืออยู่ห่างจากชายฝั่งอิหร่านประมาณ 500 ไมล์ เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีทรัพย์สินของสหรัฐได้รับความเสียหาย และไม่มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่สหรัฐกำลังเสริมกำลังทางทหารในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดถึงขีดสุดกับรัฐบาลเตหะราน แม้จะมีเหตุปะทะกัน แต่คาโรไลน์เลวิตโฆษกทำเนียบขาวยืนยันว่า การเจรจาระหว่างสหรัฐและอิหร่าน ยังคงมีกำหนดการเดิมในช่วงปลายสัปดาห์นี้ โดยระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงยึดมั่นในการใช้การทูตนำ แต่ก็พร้อมใช้กำลังทางทหารหากจำเป็น มีรายงานว่าสถานที่จะถูกย้ายจากนครอิสตันบูลประเทศตุรกี ไปยังประเทศโอมานตามคำขอของอิหร่าน โดยจะเป็นการเจรจาโดยตรง เฉพาะเจ้าหน้าที่สหรัฐและอิหร่านเท่านั้น โดยมีนายสตีฟ วิตคอฟ ทูตพิเศษของทรัมป์เป็นตัวแทนฝั่งสหรัฐ
ตำรวจฝรั่งเศสบุกค้นสำนักงาน X ในปารีส จ่อเรียกอีลอน มัสก์สอบปากคำ ปมบอท AI ผลิตภาพลามก หน่วยอาชญากรรมไซเบอร์ฝรั่งเศสจับมือยูโรโพลบุกตรวจค้นสำนักงานแพลตฟอร์ม X ในกรุงปารีส พร้อมเรียกตัวอีลอน มัสก์ให้ปากคำ ขยายผลสอบสวนอัลกอริทึมและแชทบอท Grok ที่เกี่ยวข้องกับภาพลามกและเนื้อหาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ด้านมัสก์โต้กลับเป็นการโจมตีทางการเมือง สำนักงานอัยการปารีสเปิดเผยว่า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา 3 กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยอาชญากรรมไซเบอร์ พร้อมด้วยความสนับสนุนจากยูโรโพลได้เข้าตรวจค้นสำนักงานของแพลตฟอร์ม X ในกรุงปารีส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขยายผลการสอบสวนที่เริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคม 2025 นอกจากนี้อัยการได้ออกหมายเรียกตัวอีลอน มัสก์ ประธานบอร์ดบริหาร และลินดา ยัคคาริโน อดีต CEO ให้เข้าให้การในฐานะพยาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ ขณะที่พนักงานของ X ในฝรั่งเศสจะถูกสอบปากคำในฐานะพยานเช่นกัน ลอเบคูโอ อัยการกรุงปารีสระบุว่า การสอบสวนในตอนแรก มุ่งเน้นไปที่การสงสัยเรื่องการใช้อัลกอริทึมในทางที่ผิด แต่ปัจจุบันได้ขยายขอบเขตครอบคลุมประเด็นที่ร้ายแรงกว่า ได้แก่การใช้แชทบอท AI Grok สร้างภาพตัดต่อทางเพศที่ลามกอนาจาร การปล่อยให้มีการเผยแพร่เนื้อหาที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ โดยมีเนื้อหาปฏิเสธการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และการตรวจสอบความร่วมมือ หรือการปล่อยปละละเลยในการครอบครอง และเผยแพร่สื่อลามกเด็ก รวมถึงการละเมิดสิทธิในภาพลักษณ์ของบุคคล
รัสเซียรัวมิสไซล์ถล่มโรงไฟฟ้ายูเครนท่ามกลางอุณหภูมิลบ 20 องศาเซลเซียส รัสเซียยิงมิสไซล์โจมตียูเครนระลอกใหม่ โดยมุ่งเป้าหมายไปที่โรงไฟฟ้าและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ในขณะที่ชาวยูเครนกำลังเผชิญอากาศหนาว อุณหภูมิลบ 20 องศาเซลเซียส สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 ว่า นายวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครนกล่าวว่า รัสเซียยิงขีปนาวุธวิถีโค้ง หรือ ballistic missile จำนวนมากเป็นประวัติการณ์เพื่อโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครน DTEK บริษัทพลังงานเอกชนของยูเครนระบุว่า การโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนพร้อมกัน ได้พุ่งเป้าไปที่โรงไฟฟ้าและโครงสร้างในกรุงเคียฟ กับโรงไฟฟ้าอีก2แห่งในเมืองโอเดสซาทำให้นี่เป็นการโจมตีครั้งรุนแรงที่สุดของรัสเซียในปีนี้ การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้อาคารชุดที่พักอาศัยกว่า 1,000 แห่งในเมืองหลวง ต้องตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีระบบทำความร้อนอีกครั้ง นอกจากนี้ยังทำให้โรงไฟฟ้าในเมืองคาคีฟทางตะวันออก ได้รับความเสียหายจนไม่สามารถซ่อมแซมได้ ท่ามกลางอุณหภูมิลบ 20 องศาเซลเซียส เซเลนสกี้กล่าวว่า รัสเซียกำลังเลือกใช้วิธีก่อการตรัสและการยกระดับความรุนแรง แทนที่จะใช้การทูตเพื่อยุติสงครามนี้ พร้อมเรียกร้องให้บรรดาพันธมิตรของยูเครน ใช้แรงกดดันขั้นสูงสุดต่อมอสโก การโจมตีครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นหลังจากสิ่งที่เรียกว่า ข้อตกลงพักรบด้านพลังงาน ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ได้ตกลงไว้กับวลาดิเมียร์ปูติน สิ้นสุดลงเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยผู้นำยูเครนตั้งข้อสังเกตว่า รัสเซียเพียงใช้ช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อสะสมขีปนาวุธ และเตรียมตัวสำหรับการโจมตีระลอกต่อไปเท่านั้น
โดนดอกนี้ถึงกับร้อง กัมพูชาโวยวาย หลังไทยพา FBI และทูตทหาร 20 ชาติ บุกอาณาจักรสแกมเขมร เจ้าหน้าที่ระดับสูงและพวกนักวิเคราะห์กัมพูชาส่งเสียงโวยวาย กล่าวหาไทยพยายามเบี่ยงประเด็น จากการยึดครองดินแดน สู่นิยายเรื่องเล่าคำกล่าวอ้างต่อสู้กับสแกม ในเขตอธิปไตยของกัมพูชา ด้วยการนำพวกเจ้าหน้าที่ FBI และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารจาก 20 ประเทศ ลงพื้นที่ตรวจสอบศูนย์สแกมเมืองโอเสเม็ดจังหวัดอุดรมีชัย ความจริงคือเป็นบริเวณจุดผ่านแดนช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ หนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์รายงานว่าเมื่อวันจันทร์ 2 กุมภาพันธ์ กองทัพไทยพาพวกเจ้าหน้าที่ FBI และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารจาก 20 ชาติ ไปยังพื้นที่โอเสเม็ดตามแนวชายแดนฝั่งกัมพูชา ซึ่งว่ากันว่าเป็นที่ตั้งของศูนย์สแกมเมอร์หลายแห่ง พนมเปญโพสต์รายงานอ้างหนังสือพิมพ์ The Nation ของไทย ระบุว่าการลงพื้นที่ดังกล่าวนำโดยพลโทธีรนันท์นันทขว้าง เจ้ากรมข่าวทหารบก และสื่อของไทยเน้นย้ำว่ามันเป็นการลงพื้นที่บริเวณจุดผ่านแดนช่องจอม ทั้งนี้พลโทธีรนันท์บอกกับผู้สื่อข่าวว่า ภายหลังสิ้นสุดการปะทะ ฝ่ายทหารไทยสามารถควบคุมพื้นที่โดยรอบได้กว่า 100 ไร่ แต่ทางพนมเปญโพสต์รายงานบิดเบือน ระบุพลโทธีรนันท์ยอมรับว่ากองทัพไทยควบคุมดินแดนกัมพูชาราวๆ 100 ไร่ สื่อมวลชนเขมรแห่งนี้อ้างพลโทธีรนันท์แถลงว่า การควบคุมพื้นที่จะอยู่ภายใต้การเจรจาผ่านกลไกทวิภาคี ในนั้นรวมถึง JBC และ GBC พร้อมเน้นว่ากองกำลังไทยจะขัดขวางการเข้ามาในพื้นที่ของฝ่ายกัมพูชา และความไม่แน่นอนจะลากยาวไปจนถึงไทยจะจัดตั้งรัฐบาลใหม่ เขมรไม่หยุดลามปาม เตือนตึงเครียดถ้าเลือกภูมิใจไทย หลังอนุทินกล้าว ปกป้องอธิปไตยไทยและสถาบัน คำกล่าวของนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่ประกาศปกป้องอธิปไตยไทยและสถาบัน เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง จากนักวิเคราะห์ชื่อดังชาวกัมพูชารายหนึ่ง ประเทศเพื่อนบ้านที่เปิดศึกสู้รบนองเลือด2รอบเมื่อเดือนที่แล้ว ตามรายงานของพนมเปญโพสต์ รายงานข่าวของพนมเปญโพสต์ระบุว่า ระหว่างปราศัยหาเสียงที่สวนลุมพินีเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว นายอนุทินน้ำย้ำว่า การปกป้องดินแดนของไทยและสถาบันพระมหากษัตริย์ จะยังคงเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญลำดับต้นๆของเขา ผมสัญญาว่าจะปกป้องดินแดนไทยด้วยชีวิต ผมจะไม่เปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา จนกว่าคนไทยจะต้องการเป็นอย่างอื่น และผมจะไม่มีวันยอมให้ใครก้าวล้ำหน้าที่ของผม ในการรับฟังเสียงแห่งความปรารถนาของประชาชนคนไทย เขากล่าวตามรายงานของพนมเปญโพสต์ นอกจากนี้แล้วพนมเปญโพสต์ยังรายงานด้วยว่า นายอนุทินยังวิพากษ์วิจารณ์นางสาวแพทองธารชินวัตรเรียกเธอว่าเป็นหลายของ uncle และบ่งชี้ว่ามีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงในด้านนโยบายชาติและอธิปไตย เขาเน้นย้ำภาระหน้าที่ที่มีต่อสถาบัน ยืนกรานว่าจะไม่มีการแก้ไขกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หรือการแก้ไขใดๆต่อรัฐธรรมนูญที่อาจเป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ คินเพีย ผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ภายใต้สังกัดราชาบัณฑิตยสภากัมพูชา แสดงความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ที่มันจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กัมพูชาและไทย สำหรับผมอนุทินจะเดินหน้าก่อความเป็นปรปักษ์กับกัมพูชา ถ้าเขาชนะเลือกตั้ง เพราะเขาโปรโมตตนเองในฐานะผู้พิชิต ผู้ยึดครอง และผู้เหนือชั้นกว่าเขมรในสนามรบ คินเพียกล่าวกับพนมเปญโพสต์
ในเรื่องของ อินเดียกับสหรัฐอเมริกา ตอนนี้จู่ๆก็มีการบรรลุข้อตกลง นะครับอินเดียยอมที่จะเลิกซื้อน้ำมัน จากของรัสเซียแล้วก็จะมาซื้อ สหรัฐอเมริกาแทน นะครับก่อนหน้านี้อินเดียก็ปฏิเสธนะครับ แล้วก็เห็นปรากฏการณ์อิหร่านที่สหรัฐอเมริกาเอาเรือรบไปขู่ นะครับปิดอ่าวอาหรับ นะครับสร้างความตึงเครียดอย่างมาก นะครับส่งผลทำให้ สิ่งที่ตามมาอินเดียก็ยอมฮะอินเดียจู่ๆก็เกิดโรคระบาดเกิดขึ้นคล้ายๆกับโควิด -19 แต่เกิดด้วยความรุนแรงเป็นแล้วก็ตายทันที อินเดียก็สามารถทำการสกัดได้ สรุปสุดท้ายอินเดียก็ตัดสินใจ ที่จะ เลิกซื้อน้ำมันของรัสเซีย ทางสหรัฐอเมริกาก็ยอมที่จะเรื่องของภาษีนะครับนำเข้าประเทศเหลือเพียง 18% เท่านั้น นะครับแล้วก็หันมาซื้อน้ำมันของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็บีบเวเนซุเอลานะครับยึดน้ำมันของเวเนซุเอลา <coughs> มูลค่ากว่า500ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกา แต่พอยึดเสร็จเอาไปขายฮะ แล้วก็ส่งเงินคืนแค่200ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาให้เวเนซุเอลาและจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรไว้เป็นตัวประกัน นะครับ ทางฝั่งของเวเนซุเอลารองประธานาธิบดีของเขาเองก็ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีแทน นะครับ จากนั้นสหรัฐอเมริกาคราวนี้ก็ ลุกอินเดียและก็รุกอย่างหลายประเทศ จีน ตอนนี้นะครับก่อนหน้านั้นก็เทขาย ทองคำเทขายดอลลาร์สหรัฐอเมริกาทำให้ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้นอ่อนค่า ราคาทองคำก็พุ่งสูงขึ้น คราวนี้จีนก็ประกาศว่าเงินหยวนจะต้องเป็นเงินสกุลหลักของโลก นะครับก็ทำให้สหรัฐอเมริกาว้าวุ่นเลยทีเดียวนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ จีนมีการส่งเรือรบ เข้าไปฮะ ที่บริเวณอ่าวอาหรับ นะครับกดดันในส่วนของสหรัฐอเมริกานะครับที่เอาเรือบรรทุกเครื่องบิน ทำการปิดล้อม นะครับอ่าวของ อิหร่าน นะครับต่อมานะครับมีการเจรจากันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายระหว่างอิหร่าน กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า อิหร่านก็จะยอม ลดนะครับเรื่องของ อาวุธนิวเคลียร์ แต่สิ่งที่ตามมานะครับ สหรัฐอเมริกาก็ยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยส่งผลทำให้การเจรจาสองฝ่ายเกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาก็มีการถอนกำลัง นะครับเรือรบห่างไปอีกประมาณ 1,800 ไมล์ นะครับ ทำให้ความตึงเครียดนั้นเบาบางลง ราคาทองคำก็เริ่มดีดตัวสูงขึ้นนะครับตามความคาดหมายเลยเพราะว่าทองคำนั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาก็ต่ำสุดละเจ้ามือเล่นซะเกลี้ยงเลยคนเล่นฟิวเจอร์คนเล่น บิตคอยน์คนเล่นหุ้น นะครับรวมทั้งสกุลเงินต่างๆเนี่ยเจ๊งบุ้งกันไปแถวเลยนะพอเจ้ามือกวาดเรียบร้อยราคาทองคำก็เริ่มฟื้นกลับมาที่เดิม ซึ่งมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงนะครับว่าก่อนตรุษจีนเนี่ยหรือช่วงเวลาตรุษจีนเนี่ยราคาทองคำก็จะพุ่ง 6,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อออนซ์นะครับ ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวแต่สงครามที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับสุดท้ายสหรัฐอเมริกาไม่มีฐานทัพนะครับซาอุดิอาระเบียก็ไม่ให้ฐานทัพ UAE ก็ไม่ให้ฐานทัพในส่วนอิหร่านนะครับก็มีการเปิด โจมตีฉนวนกาซาและประกาศว่าจะทำการโจมตี อิสราเอลจะทำการโจมตีอิหร่านเพิ่มเติม นะครับอิสราเอลก็ทำการโจมตีฉนวนกาซาด้วยตอนนี้ นะครับสถานการณ์ที่เป็นไปด้วยความตึงเครียดเนี่ยมีการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้นในอิหร่านแล้วอย่างน้อย3จุด มีความพยายามที่จะให้อิหร่านเนี่ยเข้าทำการโจมตีสหรัฐอเมริกาก่อน ไม่ต่างจากสงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2ฮะที่ญี่ปุ่นเข้าทำการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับจึงเป็นที่มาของการ ใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการทำลายล้าง นะครับญี่ปุ่นในเวลาต่อมาก่อนหน้านั้นสหรัฐอเมริกาก็ทำการโจมตีญี่ปุ่นฮะ ใช้การก่อวินาศกรรมทำการยั่วยุล่อให้ญี่ปุ่นเข้ามาในเกมแต่คราวนี้จากประสบการณ์เหตุการณ์2ครั้งที่ผ่านมาการเกิดวินาศกรรมที่พยายามลอบสังหารผู้บัญชาการกองทัพเรือของอิหร่าน ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับและอิหร่านก็ไม่เปิดใช้วิธีการเจรจานะครับ คือสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปต้องการที่จะให้มีการ ถล่ม สหรัฐอเมริกาก่อนเพื่อสร้างความชอบธรรมเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามต้นเหตุที่เขาทำแบบนี้ทั้งหมดเพราะประโยชน์ของประเทศของเขาเองฮะ เพราะสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแบบไม่มีที่จะไปแล้ว นะครับ สาเหตุมาจากพิมพ์ธนบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันเช่นกันทำให้ทุกอย่างกำลังแย่ลงนะครับทำให้เขาก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจหารายได้เข้าประเทศทุกวิถีทางสิ่งหนึ่งที่ต่างจากประเทศไทยคือสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะทรัมป์เนี่ยเขายึดประเทศตัวเองเป็นสำคัญต่างจากนักการเมืองของไทย ที่ยึดตัวเองและพรรคพวกเป็นสำคัญทรัมป์ยังคงใช้หลักเดิม American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ